นี้คือแดนสวรรค์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาดาชาแนลนะคะ
ตาบารมีเป็นที่รู้กัน สู่แดนสวรรค์บ้านกกอกบอกให้รู้เลย จิตศรัทธาส่งเข้ามาร่วมแรงกันสร้าง ทั่วทุกถิ่นทางส่งแรงใจบ่ได้อยู่เฉย ได้ร่วมจิตให้ชีวิตได้ชิดชวนเชย โอ้อกเอ๋ยกราบพ่อปู่ปริจิตนาคา คนหลั่งไหลมาร่วมใจสร้างองค์พ่อปู่ บอกให้รู้ถิ่นแดนนี้คือแดนสวรรค์ จิตศรัทธาบารมีเป็นที่รู้กัน สู่แดนสวรรค์บ้านกกอกบอกให้รู้เลย จิตศรัทธาส่งเข้ามาร่วมแรงกันสร้าง ตัวทุกถิ่นทางส่งแรงใจบ่ได้อยู่เฉย ได้ร่วมจิตให้ชีวิตได้ชิดชวนเชย โอ้อกเอ๋ยกราบพ่อปู่ปริจิตนาคา โอ้อกเอ๋ยกราบพ่อปู่ปริจิตนาคา โอ้อกเอ๋ยกราบพ่อปู่ ปริจิตนาคา ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับนี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับที่ให้มาร้องเพลงตรงนี้นะครับวันนี้ เอฟ ซี โชคดีครับพี่ดา
ค่ะ
เอฟ ซี โชคดี
โชคดีมากเลย
โชคดีครับสามแปด ก็เลยมาร้องเพลงให้เขา
อ๋อนะ
เขาก็ฝากฝากเอาโชคให้ผมด้วย
อืม
ร้อยหนึ่งก็โอเคถือว่าวันนี้ก็
ค่ะ เลยมาเลย
ทำ ครับมาเลย ขอบคุณมากครับฝากช่องแว่น Channel เลยนะฮะเพราะว่าเปลี่ยน
อ้าวเปลี่ยนเป็นแว่น
เปลี่ยน
Channel แล้วนะคะไม่ใช่
ครับเปลี่ยนเป็นแว่น Channel แล้ว
มะพร้าวน้ำหอม
เปลี่ยนเป็นแว่น Channel ครับ
นะคะ
ครับผม
ขอบคุณมากนะคะคลิปนี้นะคะ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวฝากอีกเพลงก็ได้ครับ
อ่า
ปู่ปริจิตรพิชิตมารครับ
อ่าโอเค อีกหนึ่งเพลงนะคะ
ปู่ปริจิตรพิชิตมาร
ปู่ปริจิตรพิชิตมารโอเค
ครับผม
แมงเม่าเยอะมากนะคะ มาฟังเพลง
ปู่ปาริจิต อิทธิฤทธิ์พิชิตมาร ส่งพลังมาประสานมาบนลานศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ มารวมพลังดังแรงฤทธิ์ปลิดชีวี หมู่มารยมี ขจัดพลบนพื้นลาง ด้วยศรัทธาบารมีที่แกร่งกล้า ส่งลงมาปราบศัตรูพวกหมู่มาร
<laughs> แมงเม่าเยอะ
ฟ้า แมงเยอะ สยบหมู่มารให้ราบคาบให้ลาบจำ ใครลบหลู่พ่อปู่ให้ป่วยจิต ให้ชีวิต หมดสิ้นในบ่วงกรรม ใครคิดชั่วมุ่งทำลายได้อย่างที่ทำ เป็นบ่วงกรรมนำสนองของท่านเอ่ย
หืม
ด้วยศรัทธาบารมีที่แกร่งกล้า ส่งลงมาปราบศัตรูพวกหมู่มาร อาอันตภา สยบหมู่มารให้ราบคาบให้ราบจำ ใครลบหลู่พ่อปู่ให้ป่วยจิต ให้ชีวิต ได้หมดสิ้น ในบ่วงกรรม ใครคิดชั่วมุ่งทำลายได้อย่างที่ทำเป็นบ่วงกรรมนำสนองปองท่านเอ่ย
ตบมือหน่อย
ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะคะ สองเพลงนะคะ ถ้าถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมฝากแว่น Channel ด้วยนะครับ
ฝากแว่น Channel ด้วยนะคะ
เอาพี่ย่า โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว เพลงนี้ชื่อเพลง ทวงคืนความศรัทธาปู่ปาริจิตนะครับ โอ้แมงเยอะจริงเนาะ วอนทางการโปรดเห็นใจท่านช่วยได้ ให้คืนใจ ได้กลับมาว่าอย่าฝืน ความศรัทธาของคนทั้งโลกต้องได้คืน ท่านอย่าฝืนในความจริงกับสิ่งที่ทำ ความศรัทธาแรงกล้าฝ่าวิกฤต ให้ช่วยคิดที่เกิดขึ้นฟื้นตอกย้ำสิ่งที่ได้ทำลงไปไม่มีความเป็นธรรม อย่าเหยียบย่ำความศรัทธาและบารมี ขอทวงคืนความศรัทธาปู่ปาริจิต ให้เป็นมิตรกลับคืนมาว่าศักดิ์ศรี คนทั้งโลกได้ยกย่องถึงความดี มอบศักดิ์ศรีกลับคืนมาปู่ปาริจิต โอ้แมงเยอะนะ ความศรัทธา แรงกล้าฝ่าวิกฤ ต ให้ช่วยคิดที่เกิดขึ้นฟื้นตอกย้ำ สิ่งที่ได้ทำลงไปไม่มีความเป็นธรรม อย่าเหยียบย่ำความศรัทธาและบารมี
แมงเม่ามันไต่เต็มตัวเลย
ขอทวงคืนความศรัทธาปู่ปาริจิต
แมงเม่ามันตอมนะคะ
ให้เป็นมิตร
มันไต่เต็มตัวเลย ป้ายยังเต็มตัวเลย
ศักดิ์ศรี คนทั้งโลกได้ยกย่องถึงความดี มอบศักดิ์ศรีกลับคืนมาปู่ปาริจิต
กระต่ายตามตัว
มอบศักดิ์ศรีกลับคืนมา ปู่ปาริจิต เราขอคืน ขอบคุณครับ
ค่ะ จบแล้วนะคะ ถ้าถูกใจช่วยกดไลค์
ครับ
กดแชร์ กดติดตามสาว
ขอทวงคืนความศรัทธานะครับปู่ปาริจิต
สาว Channel แล้วก็แว่น Channel ด้วยนะคะ
ขอบคุณมากนะครับสำหรับ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ทุกท่านนะครับฝากด้วยครับ